เกรซเกรซตื่น
ไม่เอาไม่ตื่น ไม่เอา
เกรซตื่นได้แล้วนะ
อะไรอะพี่ลิงโอ้โหยังเช้าอยู่เลยเนี่ย
ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วไง
เฮ้ยจริงด้วยต้องไปโรงเรียนนี่หว่าเฮ้ย
อย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
อุ้ยลงทางนี้โอเคเดี๋ยวลงไปกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วโอ้ง่วงอยู่เลยอ่ะ
จะมาง่วงอะไรต้องไปโรงเรียนเดี๋ยวไปโรงเรียนสายโดนครูตีนะ
กินอะไรดิกนะวันนี้อืมเฮ้ยทำไมมันไม่ออกวะเนี่ยอืม
สงสัยว่าจะท้องผูกหรือเปล่าอ่ะ
พยายามเบ่งแล้วเนี่ย ไม่ออกเลยอ่ะ
เฮ้ยไปโรงเรียนก่อนไปเออที่โรงเรียนก็ได้
เออเออไม่ไหวแล้วอืมอืมต้องกดชักโครกแล้ว เอ่อคุณครูคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะหนูไม่ไหวแล้วหนูปวดท้องมากเลยอ่ะ
ไม่ได้
มาโรงเรียนให้มาเรียนหนังสือไม่ได้ให้มาเข้าห้องน้ำให้จบก่อนให้เลิกเรียนค่อยเข้าเดียวๆเลยนะไม่ไหวแล้วปวดโอ้ยปวดท้องโอ้ย
ให้ลิงบอกแล้วไงว่าให้อึมาจากที่บ้านนะเกดทำไมไม่อึมาจากที่บ้าน
โอ้พี่ลิงมันจะออกแล้วมันโอ้ยมันปวดท้องมากเลยอะ โอ้ยห้องน้ำอยู่ข้างหน้านี่เองมันข้างออกอยู่แค่นี้ครูไม่ให้ไปอะโอ้ยไม่ไหวแล้วไปแล้วอ้าย
แกจะดีเหรอทำแบบเนี้ยครูไม่ว่านะ
ไม่เป็นไรปิดประตูล็อกแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วปวดท้อง อะไรกันเนี่ยแค่จะเข้าห้องน้ำทำไมมันอุปสรรคเยอะจังวะ ข้างข้างหน้านั่นใครอะ
แพรเล็งว่า กลับก็ไม่ได้ จะถอยหลังกลับไปครูน่าจะตีตูดแล้วเราต้องไปกันต่อเกตลิงวันกลับไม่ work
ยังไงเราก็ต้องไปต่อแล้วอะไม่ไหวแล้ว มันจะลาดอยู่แล้วพี่ลิง
แกก็ต้องอดทนไว้นะแต่ว่าข้างหน้าไอ้โคบชายคนนั้นมันน่ากลัวอยู่นะ
แต่ก็น่ากลัวน้อยกว่าครูคิดว่าเอิมทางนี้ละกันโอ้โหห้องโรงเรียนของเรามันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เพลิงว่าจะไปดีไหมอะ
ห้องน้ำมาปวดฉี่ปวดอึด้วยโอ้โหทำไงดีวะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่คะหนูหนูขอเข้าห้องน้ำเออเออก็คือเออหนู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 
ห้องน้ำที่นี่ปิดปรับปรุง เราไม่อนุญาตให้เด็กคนไหนเข้ามาในห้องน้ำทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง ที่นี่มันพังเข้าใจไหม
พี่หนูขอโทษหนูหนู
มันปิดปรับปรุงอยู่โอ้ยพูดกี่คนกี่คนไม่เคยจะเชื่อไม่เคยจะฟังกัน่เลยโอ้ยหงุดหงิดแล
หนู ขี้หักในแล้วค่ะพี ห้องน้ำอีก้ห้องอยู่ทางนั้นเหรอคะพี่
ว โอ้ย
ไม่ได้จริงๆเหรอพี่
ไม่ต้องมาพูดเยอะ
โอ้ย
ห้องน้ำมีตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้ยพี่หนูขี้หักในค่ะพี่คะ
ไปได้แล้วไม่ต้องพูดเยอะไปออกไป
โอเคหนูจะอดทนค่ะอะไรอะน้ำยาอะไรอะ โอ้ย
เก๊เก๊แพ้เลงว่านะ น้ำยาจงกินไปยังอ่ะ
ลองลองกินไปแล้วเออดีดีดีขึ้นนิดนึงมัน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 ช่วยนิดนึงมันช่วยให้เราแบบว่าหายปวดครี่ไปแป๊บนึงโอเคกำลังไป เออก็ดีขึ้นนะเนี่ย
เห็นไหมมันดีขึ้น
โอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันพอเห็นมีครี่อยู่ที่พื้นแล้วมันรู้สึกว่ามันจะปวดขึ้นมาอีกแล้ว
อึบไปอึบไปอึบอึบฮึบเลยฮึบ
เดี๋ยวเราต้องเก็บกระดาษทิชชู่ก่อนเก็บกระดาษทิชชู่ฮึบอันนี้คืออะไร จุด save จุด save โอเค แล้วไปทางนี้ใช่ไหมฮึบโอ้ยโอ้ยอือโอ้ยดีขึ้นกินน้ำยาเข้าไปแล้วดีขึ้น
แพเลงก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะยิ่งพูดเยอะมันจะยิ่งแบบเหมือนไปกระตุ้นให้ปวดครีมากขึ้นอ่ะแพเลงรู้
โอเค ตอนนี้น่าจะดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่า เออได้กินยาไปเยอะแล้วแล้วไงต่อโอเคไปทางนี้อันนี้คือทิชชู่เหรอเราต้องเหยียบทิชชู่ขึ้นไปทางนี้เหรอหลบ อ๋อนี่ไงมันมีทิชชู่ไหลลงมาโอ้โหน่ากลัวมากอ่ะ
ทิชชู่จะมาเช็ดเกแล้ว <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิโอ้ยมาแล้วทิชชู่มาอีกแล้วเฮ้ย มันมาอีกแล้ว เฮ้ยมัน
ว้ายเหม็นอ่ะ กินมันใช้ได้เลยอ่ะเกดกินตดตดตดเหม็นมากเลย
แอมหนึ่งนี่เนี่ยจะถึงห้องน้ำแล้วหรือไม่ก็วิ่งกลับบ้านไปอือที่บ้านไม่เรียนแล้ววันนี้วันนี้ลาเรียนหนึ่งวันเพราะปวดครี่
ว้ายเอ้ยเอ้ยอ้าเอออ้ายโอ้ยพี่ลิงหัวกระแทกหัวพี่ลิงกระแทกโอ้ย
เฮ้ยทำไงอะแล้วยังไงต่ออะโอ้ยล่วงลงมาข้างล่างแล้ว เฮ้ยออกดีกว่านี่คือทางออกโรงเรียนแล้วใช่ไหม เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนอะอุ้ยทำไมมีสนามรักบี้อะโอ้ยยิ่งปวดท้องยิ่งเจออะไรวะเนี่ยเราต้องไปทางไหนเราต้องไปทางนี้เหรอ โอ้ยอยากกลับบ้านแล้วตอนเนี้ยไม่เอาแล้ว
แค่จะออกไปจากโรงเรียนแค่จะออกไปจากโรงเรียนก็ออกไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เราต้องเหยียบเข้าไปเหรอ
ใช่เอ๊ะเราต้องค่อยๆเหยียบไป พี่ลิงรู้ว่าความรู้สึกนี้มันเป็นยังไงอะ
มันปวดท้องอ่ะมันปวดท้องเออเออโอเคเดี๋ยวกินยาก่อน กินยาแล้วดีขึ้นดีขึ้นไปนิดนึงเอาล่ะสถานการณ์ตรงหน้าโอ้โห ทำไมมีคนเล่นรักบี้เยอะขนาดนี้วะเนี่ย
เคต้องค่อยๆไปนะเคระวังนะ
โอเคโอเคโอเคเรากำลังจะรีบไปนะคะทางนี้หรือเปล่าทางนี้เหรอมั้ง แล้วไงต่ออุ้ยทางนู้นนี่ว่าทางนู้นทางนู้น เอ๊ะตืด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 
มันเหมือนเขาวงกตเลยอ่ะ
ใช่ไหม มันแทบจะไม่ใช่เหมือนมันคือเขาวงกตแล้ววายโอเคโอเครอดแล้วรอดแล้วแล้วก็ไปทางนี้
ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยโอ้โหเหม็นโอ้ยกิน
อ้อยกลิ่นเหม็นมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปแล้วไปแล้วทางนี้ทางนี้อึบอึบโอเคแล้วก็เหยียบตรงนี้ไป ฮึบฮึบเฮ้ยเราจะถึงบ้านแล้วใช่ไหมเฮ้ย ยัง ยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอวะ นี่คือออกมาจากโรงเรียนแล้วนะเนี่ย โอ้โห เราต้องไปเขตก่อสร้างตรงนั้นแน่ๆเลยอะ
เราต้องไปเขตก่อสร้างตรงนั้นน่ะ
อุ๊ย อะไรอะ ห้องน้ำ ห้องน้ำ อุ๊ย จะเข้าห้องน้ำ โยโย่จะเข้าห้องน้ำ เย้ ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า อุ๊ย ปวดอึอะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ ห้องน้ำ พี่เล็ก ทำไงดีวะเนี่ย ต้องเข้าไปในห้องนี้อีกหรือ ทิชชู่ เก็บทิชชู่ก่อน
เก๊เพลงว่ากลับบ้านเลยไหมอะเข้าไปในโรงยิมมันจะไม่ค่อยดีนะ
แต่อย่างน้อยมันก็น่าจะใกล้กว่ากลับบ้านกว่าจะถึงอะใช้เวลานั่งเป็นโหเป็นชั่วโมงปะเนี่ย
อ่ะลองดูก็ได้อ่ะพี่เลี้ยงให้กำลังใจ
ฮึบทางนี้นะทางนี้นะ อ๋อ อืมดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นกินยาไปเมื่อกี้ดีขึ้น ฮึบฮึบฮึบทางนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยหัวอะไรอะ
อะไรอะ
ระวัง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 นะ
มันต้องกระโดดข้ามนะฮึบ นั่นแหละเก่งมากเลย
แล้วก็อุ้ยมันมีใครยืนอยู่ตรงกลางนั้นหรือเปล่า อุ้ยมันมีครี่เต็มเลยอะเออทำไมครูไม่ให้เข้าห้องน้ำง่ายๆวะห้องน้ำที่โรงเรียนทำไมมันลำบากขนาดนี้วะเนี่ย เออ เออโอเคเสร็จเรียบร้อยขึ้นไปทางนี้โอเคเก็บทิชชู่ก่อน โอ้โหทำไมมีพัดลมขนาดนี้พัดลมมาพัดลมมาคือ โอเคเรายังรอดอยู่โอเคให้พัดลมมันไปก่อนพัดลมมันไปก่อนฮึบฮึบโอเครีบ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 มีพัดลมอีกอันนึงพัดลมอีกอันนึงอันนี้คืออันนี้คือยังไงอย่างนี้คืออะไรอืดวิ่ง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 
แกเพลงการหายใจอยู่เลยเสียวปืดเลยเนี่ย
นั่นน่ะดิยังไงวะเนี่ยอืดวิ่ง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 หลบ เฮ้ยพัดลมไปแล้วพัดลมไปแล้วพัดลมไปแล้ว
เย้ถึงจุด save แล้วโอ้ยแค่จะไปขี้
โอ้ย ปวดท้องโอ้ยจะแตกอยู่แล้วห้องน้ำโอ้ยปวดอือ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 
ว้ายเฮ้ย อุ้ยห้องน้ำอุ้ยนั่นห้องน้ำเอา ครูเข้าเข้าห้องน้ำไปแล้วอ่ะ ทำไงวะเนี่ยห้องน้ำเต็มหมอ โอ้
ให้ลิงบอกแล้วว่าให้ออกไปข้างนอกหาทางออกไปข้าง
โอ้โห โอ้โหครูเขาขี้แตกเหม็นขนาดนี้โอ้โหจะเข้ายังไงอ่ะ
ก็บอกแล้วว่ากลับบ้านไงกลับบ้าน
อืม ก็แดะเดี๋ยวลองหาทางก่อนแต่มันปวดมากถ้าเจอห้องน้ำข้างหน้าก็เดี๋ยวจะเข้าเลย
ได้พี่ลิงให้กำลังใจแกอยู่นะ
โอ้ตายละอันนี้นะทางนี้นะทางนี้เออมีลูกศรอยู่หวังว่าครูจะไม่ไล่ไล่ตามเรามาเนาะเราขังครูเขาไปแล้วอะ
โอ้ยยังจะไปนึกถึงครูอีกเหรอ
โอ้ยโอ้ยไหลไหลโอ้ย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 โอ้โหกลิ่นมาถึงนี่เลยอะมันเหม็นใช้ได้เลยอะ
เฮ้ยครูพละของเธอนี่มันช่าง
ครีเหม็น
ใช่ขี้เหม็น
โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้ยระวังโดนคลี่ด้วยอึบชึบโอเคแล้วก็แพงนี้โอ้ที่นี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันโรงเรียนของเราแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้วะเนี่ยมีปลาหมึกด้วยอ่ะมีสารเคมีแล้วก็มีกลิ่นเหม็นๆอืมอุ้ยห้องน้ำ
แกยังจะกล้าไปเข้าห้องน้ำโรงเรียนอีกเหรอ
ก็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 ถ้ามันไม่ไหวมันก็ต้องเข้าแหละมั้ง
อ่ะอ่ะให้เลี้ยงให้กำลังใจต่อไปนะ ก็ทำให้ได้แล้วกันนะ
เอ้ยเกเห็นห้องน้ำแล้วเกว่าเกมีความหวังเกจะได้คลี่แล้วเกจะได้คลี่แล้วห้องน้ำอยู่ข้างหน้าสู้เขาเอ้ยวิ่งวิ่งปลาหมึกฉันไม่กลัวได้หรอกฉันไม่กลัวแกหรอกฉันปวดคลี่ไงล่ะลงมาแล้วยังไงต่อแล้วไงห้องน้ำอยู่ไหนเข้าทางไหนวะทางนี้ทางนี้คือห้องน้ำแล้วไงต่อห้องน้ำไปทางไหนห้องน้ำห้องน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เองก็รู้ว่าปวดขนาดนั้นแหละ แต่อึบไว้ไงอึบไว้ก่อนน่ะ
กำลังอึบอยู่เนี่ยตอนเนี้ยมันไม่ไหวละมันสุดๆละกำลังเห็นห้องน้ำอยู่ข้างหน้าห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนั้นห้องน้ำอุ้ยใครอะใครวะคนนั้นคือใครเขาคือใครโอ้ยโอ้ยไม่กลัวหรอกไม่กลัวไม่กลัวทั้งสิ้นไม่กลัวทั้งสิ้นไม่กลัวทั้งสิ้นตอนนี้ปวดอื้อมากเลยอึบชึบพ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 ึบ
โอ้โหเก๊ไปไวมาก
ใช่ไหมนี่ไงห้องนะเอ้ยข้างล่างนะอ้าวเฮ้ยไอ้ปลาหมึกบ้าเอ้ยไอ้ปลาหมึกบ้าเอ้ยปวดท้องโอ้ยเข้าห้องน้ำไม่ได้
เฮ้ลิงว่าเก๊ก็วิ่งไวแล้วนะ
ใช่ไหมทางนี้ทางนู้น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 นู้นน่าจะมีห้องน้ำใหม่โอ้ย
เก๊โคตรอดทนเลยโคตรอึดถึกทนเลย
มันมีห้องน้ำอยู่ข้างหน้าอีกที่นึงเป็นห้องน้ำใหม่เลยแต่สภาพอะมันจะไปยังไงต้องบิดขี้เกียจนิดนึงแล้วเราจะต้องไปเจอกับสิ่งที่มันค่อนข้างน่ากลัวอืมนี่นี่เออเออโอเคแล้ว staff only ถึงว่าข้างหน้านี้มีมงกุฎด้วยห้องน้ำนี้เราต้องเข้าได้แล้วล่ะ
เฮ้ลิงบอกกับเก๊เลยนะว่าทำใจหน่อยนะ
ไม่ที่นี่เกจะเข้าให้ได้เกไม่ไหวแล้วต้องเข้าห้องน้ำให้ได้ฮึบโอ้โหโอ้โหคลี่มีคลี่ไหลลงมา
เก๊ดูดีๆนะพี่ลิงไม่อยากเหม็นคลี่นะไม่อยากตัวเลอะเอือเก๊ต้องดูให้ดีๆเลยนะ
เออกำลังนี่อะโอเคผ่านแล้วถึงยังโอ้โหอุ้ยอีกตัวเออเออ
บอกว่าให้ดูดีๆไง
ก็ดูดีๆอยู่นี่แหละแต่ว่ามันไม่ได้สนใจอะไรสายตามันจ้องไปที่ห้องน้ำข้างหน้าเท่านั้นเลยอะ
ค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งใจเย็นๆนะ
โอเคถึงแล้ว โอเคอันนี้น้ำไหลเชี่ยวอันนี้ไม่
ห้ามโดนน้ำด้วยไม่ใช่กระโดดมั่วซั่วไง
กระโดดกระโดดไม่มั่วแล้วโอเคไม่ไม่มั่วแล้วขอโทษค่ะขอโทษค่ะโอ๊ย
เห็นไหมนะ โอ้โหไม่สนใจอะไรเลย
อึบ ฮึบฮึบ ฮึบโอเคโอ้โหคราครีมีครีเลอะเทอะอยู่ที่พื้นห้ามโดนปะเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ว่าระวังอะระวังอะ
อึบอึบ
เฮ้ยทำไมมาโรงเรียนแล้วจะเข้าห้องน้ำมันลำบาก
ถึงแล้วถึงแล้ววิ่งวิ่งวิ่งอ่ะเฮ้ยนี่มันครูครูคะหนูขอโทษครูคะหนูขอโทษค่ะหนูหนูปวดขี้มากค่ะครูหนูขออนุญาตอืออือหนูขออนุญาตปาปาที่ดูดซ่วมใส่ครูนะคะครูคะ ครูคะหนูขอโทษค่ะหนูขอปาที่ดูดซ่วมใส่ครูนะคะครูคะอุ้ยครูอย่าทำหนูเลยค่ะครูคะครูอย่าทำหนูเลยค่ะหนูขอปาที่ขี้ที่ที่ดูดซ่วมใส่ครูแป๊บนึงค่ะครูคะ ถึงจะไม่โดนแต่ว่านี่ค่ะครูคะอึ๊บนี่ค่ะครูคะอึ๊บนี่นะครูคะ ที่ดูดซ่วมค่ะครูคะอึ๊บไม่โดนค่ะคุณครูฮึบโอเคโดนแล้วคุณครูคะ นี่นี่นี่นะต้องกี่ทีคะคุณครูฮึบโอ้โหแปะเต็มตัวครูแล้วว่ะ <laughs>
แกทำแบบนี้กับครูจะดีหรือ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าปาไปกับอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยครูเขามี protection ว้ายมีไฟพลังไฟไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยปาใส่ครูก่อน เฮ้ยโอ้ยโอ้โหร้อนร้อนโอ้โหพลังร้อนเลยร้อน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 แค่จะคลี่ครูหนูวิ่งเข้าห้องน้ำเลยได้ไหมเนี่ยโอ้ยหนูวิ่งเข้าห้องน้ำไปก่อนฮึบฮึบฮึบอุ้ยเข้าไม่ได้แม่เจ้าแม่เจ้าเข้าห้องน้ำไม่ได้อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะครูตายยังอ่ะอุ้ยอุ้ยครูครูครูโอเคโอ้ย
ขี้ทับครูไปแล้วจ้า
โอ้ยเข้าห้องน้ำสักทีหนึ่งจะไปปลดทุกข์อ่ะ เออเอ๊ะ ห้องน้ำเอาห้องไหนดีนะ ห้องนี้แหละอ้ายโล่งอกอ่ะ
โอ้ยขี้ทองคำบาเกต ขี้ทองคำ โล่ง สบายตูด
โยไฮโยโยโยสบาย
โอ้โหเต้นแบบเต้นแบบโล่งเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่อ่าเต้นแบบสบาย <laughs> ในที่สุดฉันก็ได้เข้าห้องน้ำแล้ว โอ้ยสบายใจแล้วจ้าโยไอโยโยโยไอโยโยโย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ